สวัสดีค่ะ ข่าว WG Cable ลพบุรีค่ะรายงานข่าวประจำวันอังคารที่ 12 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 มีรายละเอียดของข่าวทั้งเรื่องของสสเต้มาตามความคืบหน้าคดีที่มีผู้ถูกยิงเสียชีวิตแล้วคดีไม่คืบหน้านะคะ พร้อมด้วยข่าวแวดวงการทหารสักครู่ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเข้าสู่การรายงานข่าวข่าวแรกค่ะพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์วางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชเนื่องในวัน เสด็จสวรรคต
กองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศ องค์การทหารผ่าน
สงเคราะห์ทหารผ่านศึก
ใช่ค่ะ
ครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์นำพวงมาลาพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีถวายราชสักการะต่อเบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชณวงเวียนเทพสตรีจังหวัดลพบุรี ทั้งนี้เพื่อเทิดทูนและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจในด้านต่างๆนานับประการโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระราชกรณียกิจด้านการเจริญสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศยังความเจริญแก่สยามประเทศทั้งด้านการศึกษาวิทยาศาสตร์การค้าและสถาปัตยกรรม โดยเมืองลพบุรีเมื่อครั้งรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชมีความทันสมัยสวยงามเป็นเมืองรับรองคณะทูตานุทูตจากต่างประเทศหลายคณะและทรงเป็นเอกอัครราชนูปถัมภก ศาสนาต่างๆโดยเท่าเทียมกัน ในการนี้พลเอกชาญชัยช้างมงคล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมได้เป็นผู้แทนนายกรัฐมนตรีวางพวงมาลาของคณะรัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรีโดยมีนายนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้นำผู้แทนกระทรวงต่างๆในพื้นที่ของจังหวัดลพบุรีร่วมกระทำพิธีถวายพวงมาลาถวายราชสักการะและกล่าวถวายราชสดุดีสมเด็จพระนารายณ์มหาราชโดยพร้อมเพรียงกัน สมเด็จพระนารายณ์มหาราชถือเป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่ 27 แห่งกรุงศรีอยุธยา พระราชสมภพเมื่อวันจันทร์เดือนยี่ปีวอก พุทธศักราช 2175 หลังจากเสวยราชสมบัติที่กรุงศรีอยุธยาได้ประมาณ 10 ปี ทรงมีพระราชดำริให้สถาปนาเมืองเก่า คือเมืองละวะธานี หรือลพบุรีในปัจจุบัน เป็นราชธานีที่สองและเสด็จแปรพระราชฐานมาประทับที่ลพบุรีเป็นประจำทุกปี ปีละประมาณ 8 เดือน สมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงเสด็จสวรรคต เมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม 2231 สิริพระชนมายุ 56 พรรษา โดยคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 5 ตุลาคม 2553 กำหนดให้วันที่ 11 กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันรัฐพิธี โดยไม่ถือเป็นวันหยุดราชการ
กองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศ องค์การทหารผ่าน
สงเคราะห์ทหารผ่านศึก
ใช่ค่ะได้ดำเนินการเป็นที่เรียบ
ครับ
จบุญญานุภาพ พระบารมีแห่งองค์สมเด็จพระนารายณ์มหาราช
นายนิวัฒน์ วิภาสาธรผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีครับ ผมพลตำรวจตรีอภิรักษ์เวชกาญจนาผู้บังคับการตำรวจภูธร
ไม่ได้ติดกระดุมอะกระดุมหน้า
ห่วงเวลาของการประกอบพิธีวางพวงมาลาณพระได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์ แล้วนะคะมานับตั้งแต่ยุคสมัยทวาราวดี สำหรับในวันนี้การปรับแถว
ด้านการต่างประเทศ ทรงเจริญสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศ จึงได้จัดพิธีถวายราชสักการะเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พุทธศักราช 2175 ขึ้นเสวยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์ ในด้านการศาสนาทรงบูรณะวัดพระศรีมหาธาตุ โคงพาลีสอนน้อง โคงราชสวัสดิ์ นับเป็นยุคทองของวรรณกรรมไทยยุค
ค่ะคุณผู้ชมคะข่าวนี้เป็นสถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีค่ะ สถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีในวันที่ 11 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะผู้ติดเชื้อไม่มีเพิ่มขึ้นค่ะ สรุปยอดรวมสะสมสำหรับผู้ป่วยในพื้นที่จังหวัดลพบุรี 35,221 ราย รักษาตัวหายป่วยดีแล้วกลับบ้านได้ 12 รายกำลังรักษาตัว 136 ราย และสถิติผู้เสียชีวิตนั้นยังคงอยู่ที่ 205 รายนับตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึงวันที่ 11 กรกฎาคมนะคะณในขณะนี้ไม่ประมาทใช้ชีวิตเพื่อป้องกันไม่ให้พลาดพลั้งไปติดโควิดค่ะเพราะถึงอย่างไรโควิดก็ยังอยู่กับเราไปอีกระยะหนึ่งดังนั้นในเรื่องของการป้องกันนะคะไม่ว่าจะเป็นป้องกันไข้หวัดใหญ่ป้องกันโควิด -19 หรือป้องกันโรคที่เกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ สวมใส่หน้ากากอนามัยทุกๆครั้งหลังออกพ้นชายคาบ้าน มือของเราล้างให้สะอาดค่ะหน้ามือหลังมือถูให้สะอาดนะคะล้างบ่อยๆ และอวัยวะ3ส่วนตาจมูกปาก งดการล้วงแคะแกะเกาหากคันใช้หลังมือแตะเบาๆขยี้เบาๆให้หายคันจะช่วยป้องกันในเรื่องของการติดเชื้อโควิดได้ด้วยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะ ข่าวนี้ข่าวแวดวงการทหารค่ะศูนย์สงครามพิเศษเปิดบ้านฐานใหม่ให้ครอบครัวได้เข้าพบปะเยี่ยมฐานใหม่และรับกลับไปพักยังบ้าน 10 วัน
การฝึกตาม
โดยเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม 2565 ที่ค่ายสมเด็จพระนารายณ์มหาราชอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี พลตรีณรงค์ฤทธิ์คัมภีระผู้บัญชาการศูนย์สงครามพิเศษเป็นประธานในกิจกรรมเปิดบ้านฐานใหม่เพื่อให้ครอบครัวทหารใหม่ผลัดที่ 1 ประจำปี 2565 เข้าเยี่ยมชมหน่วยในวันเสร็จสิ้นการฝึกและร่วมแสดงความยินดีกับทหารใหม่ในโอกาสผ่านการฝึกณหน่วยฝึกฐานใหม่กองร้อยบริการกองบริการศูนย์สงครามพิเศษ พร้อมทั้งนำญาติทหารใหม่ซึ่งเดินทางมาจากภูมิลำเนาต่างๆรับชมการแสดงขีดความสามารถของน้องๆทหารใหม่หลังผ่านการฝึกมาอย่างหนักตลอด 9 สัปดาห์เศษซึ่งประกอบด้วยการฝึกบุคคลท่ามือเปล่าการฝึกบุคคลท่าประกอบอาวุธการเข้าเยี่ยมชมโรงนอนฐานใหม่ซึ่งได้รับความสนใจจากญาติทหารใหม่เป็นอย่างมากที่ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของบุตรหลานตนเองเมื่อเข้ามารับราชการทหาร โอกาสเดียวกันนี้ ผู้บัญชาการศูนย์สงครามพิเศษยังได้เดินพบปะทักทายญาติมิตรทหารใหม่ พร้อมให้คำมั่นว่า กองทัพบกพร้อมดูแลบุตรหลานของทุกคนเป็นอย่างดี เพราะทหารใหม่เป็นเสมือนน้องคนเล็กของกองทัพบก และเราคือครอบครัวเดียวกัน ทั้งนี้ โครงการเปิดบ้านทหารใหม่ของศูนย์สงครามพิเศษ จัดขึ้นเพื่อร่วมแสดงความยินดีกับทหารใหม่ ในโอกาสผ่านการฝึก โดยมีผู้ปกครองร่วมเป็นสักขีพยานแห่งความภาคภูมิใจ และเปิดโอกาสให้ผู้ปกครองทหารใหม่ได้มีโอกาสเข้าเยี่ยมชมหน่วยทหาร เพื่อให้รับทราบการใช้ชีวิตประจำวันของทหารใหม่ภายในหน่วย เพื่อสร้างการรับรู้มุมมองใหม่ เกี่ยวกับภารกิจ บทบาท หน้าที่ รวมถึงการดำเนินกิจกรรมเพื่อสังคมของหน่วยทหาร ตลอดจนแนะนำแหล่งท่องเที่ยวในหน่วยทหาร เพื่อเสริมสร้างสายใยความสัมพันธ์อันดีระหว่างหน่วยกับครอบครัวทหารใหม่ นำสู่ความร่วมมือที่ดีต่อกันในอนาคต รวมถึงเพื่อประชาสัมพันธ์การรับสมัครเป็นทหารกองประจำการในผลัดต่อๆไปอีกด้วย
การฝึกตามหน้าที่ ซึ่งอยากจะเรียนให้กับทาง ท่าน รองเสนาธิการ ศูนย์สงครามพิเศษ ที่เหมาะสม ประการที่สอง
มีปืนฉับพลันด้วยปืน SK33 ครับพี่เจี๊ยบในอาวุธที่เราใช้ใน
ก็พยายามเตือนน้องๆก็ คือบางทีน้องรุ่นก่อน ก็เรียนต่อกศนนะเอาให้จบ รู้อยู่แล้วว่าต้องทำอะไรบ้างเตรียมความพร้อมนะ ใครที่จะ ช่วยเราได้คนนะ ใกล้
ดีใจก็อย่างมีลูกคนเดียวด้วยก็เลยถ้าเกิดเขาไม่อยู่ในแบบนี้ก็เขาก็จะมี
เราจะสำหรับว่ากลุ่ม
มือเปล่าก่อนนะครับน้องใส่ชุดอยู่นะครับ ถ่ายรูปได้ครับแต่ภาพได้ครับ สบาย
เรียบร้อย
วันนี้หลังจากมาเยี่ยมชมเป็นยังไงบ้างนะคะ
ผู้ปกครองบางท่านก็ได้รับทราบไปบ้างแล้วนะครับเพื่อ เป็นการป้องกันตามมาตรการโควิดนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับเข้าไปดูครับ มีแพทย์มีหมออยู่ตลอดเวลาครับ
ถ่ายรูปได้เลยนะครับ
สีธงคือสีที่สามารถดูว่าถ้าอากาศเป็นยังไงครับ
นอนนะครับอยู่ทางด้านบนของอาคารนะครับ โดยเราจะจัดนะครับตามมาตรการโควิด นะครับโดยการ
แอบขโมยกอดลูกชายเราด้วย
จริงๆเขายังไม่ให้นะ
อ้าวมาขโมย กอดลูกเราได้ยังไงเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งจะได้พูดคุยได้ทานอาหารร่วม
ว่า เพราะเรารู้ว่าเราเป็นเนี่ยต้องค่อยๆเป็นค่อยไปนะ ค่อยๆ
ผักแดงนี่ของผมผักแดงที่มาจาก
เขามากี่คนหันไปมองแล้วฉันว่าเขาบอกอะไรนะคะ
กันหมดเลยเดี๋ยวท่านคอยดูยกเว้นความสูงยกเว้นความสูงแต่ถ้าเป็นระดับตัวเนี่ยระดับความหนาตัวเท่ากันหมดเลยไปพูดไปคุยอะไรกับลูกนะครับ
เว้นระยะ
ตอนนี้ยังเป็นลูกเราอยู่แต่เรายังไม่ได้ส่งมอบคืนให้ท่าน
เดี๋ยวประมาณเที่ยง
ค่ะคุณผู้ชมคะและสำหรับข่าวสุดท้ายนะคะเป็นเรื่องของสสเต้ค่ะนำทีมบุกสถานีตำรวจภูธรเมืองลพบุรีนะคะหลังจากที่มีญาติของสมาชิกภายในพรรคถูกยิงเสียชีวิตมา4 เดือนเศษแต่ปรากฏว่าคดีไม่คืบหน้า โดยเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม 2565 เวลา 13 นาฬิกานายมงคลกิจสุขสินธรานนท์หรือสสเต้หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลพร้อมด้วยนายชัยณรงค์ดุสิตอายุ 52 ปีและนางเกวลิน ทัศธนนนันท์อายุ 62 ปีพ่อและแม่ผู้เสียชีวิตพร้อมคณะได้เดินทางมายังสถานีตำรวจภูธรเมืองลพบุรีเพื่อเข้าพบกับพันตำรวจเอกรักศักดิ์เมฆจินดาผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีณห้องทำงานชั้น 2 ของตำรวจภูธรเมืองลพบุรีอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ทั้งนี้เพื่อติดตามความคืบหน้ากรณีที่หนุ่มใหญ่พนักงานไฟแนนซ์ตามยึดรถกระบะส่งน้ำแล้วมีปากเสียงและยิงกันทำให้มีผู้เสียชีวิต1รายและได้รับบาดเจ็บ1รายซึ่งเหตุนี้เกิดขึ้นภายในซอยศรีสุริโยไทย 2 ถนนนารายณ์มหาราชอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีเมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2565 เวลา 17 นาฬิกา โดยในเวลาต่อมาทางผู้ก่อเหตุได้เข้ามอบตัวกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจในเขตพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สำหรับผู้ก่อเหตุก็คือนายสัญญาเสือน้อยอายุ 51 ปี พร้อมรถโตโยต้ารุ่นฟอร์จูเนอร์สีขาวหมายเลขทะเบียนกไก่ททง 8889 ลพบุรี และอาวุธปืนพกสั้นกึ่งอัตโนมัติยี่ห้อเทารัสสีเงินขนาด 9 มม.จำนวน 1 กระบอก ซองกระสุนปืนจำนวน1อัน เครื่องกระสุนปืนขนาด 9 มม.อีกจำนวน 12 นัดที่ใช้ยิง นายธีรพันธ์ ทัศธนนนันท์อายุ 35 ปีเสียชีวิต และนายระพีพัฒน์คำภูเวียงอายุ 23 ปี พนักงานส่งน้ำได้รับบาดเจ็บสาหัส เบื้องต้นแจ้ง 4 ข้อหาหนัก ฆ่าผู้อื่น พยายามฆ่าผู้อื่น พาอาวุธปืนและยิงปืนในชุมชน หมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร ควบคุมตัวมาสอบปากคำเพื่อดำเนินคดีผู้ต้องหาให้การภาคเศษ พร้อม กับนำเงินสดจำนวนหนึ่งประกันตัวในชั้นศาล หลังจากที่ได้พบและขอทราบรายละเอียดในทางคดีแล้วพบว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ดำเนินการตามขั้นตอนรวมทั้งได้ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายรอเพียงการสอบสวนเพิ่มเติมเล็กน้อยโดยจะส่งสำเนาการสอบสวนไปตามขั้นตอนการพิจารณาของกระบวนการยุติธรรม นอกจากนี้ยังได้ชี้แจงตอบข้อสงสัยต่างๆที่ทางญาติผู้เสียหายสอบถามมาซึ่งก็สร้างความพอใจให้กับทุกฝ่ายและได้แยกย้ายกันเดินทางกลับพร้อมกับได้แวะดูรถยนต์กระบะคันที่ทางไฟแนนซ์มายึดที่ยังจอดอยู่ที่หน้าสถานีตำรวจภูธรเมืองลพบุรีรวมทั้งที่ประตูยังมีรอยกระสุนปืนที่ผู้ก่อเหตุยิงมาถูกอีกหนึ่งนัดด้วย ด้านนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์หรือสสเต้หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์กล่าวว่ามีการร้องเรียนมาว่าคดียังไม่คืบหน้าประกอบกับยังไม่มีการส่งสำนวนไปยังอัยการซึ่งหลังเกิดเหตุนานเกือบ4 เดือนแล้วส่วนผู้ก่อเหตุได้รับการประกันตัวไปซึ่งมีระยะเวลา6 เดือนมีพฤติการไม่หลบหนีแต่คดีนี้มีโทษสูงสุดถึงกับประหารชีวิตจึงต้องตื่นและ กระตุ้นในช่วงของฝ่ายตำรวจให้ดูกันดีๆว่ามีการเรียกมารายงานตัวทุก2 สัปดาห์หรือไม่เพราะคดีมีโทษสูงเกรงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนี ส่วนแฟนสาวของผู้ต้องหาที่มาด้วยกันวันก่อเหตุทางพ่อและแม่ของผู้ตายยังคงติดใจด้วยว่าอาจจะเป็นผู้ต้องหาร่วมกันด้วยหรือไม่ ในส่วนของคดีทางแพ่งทั้งสองฝ่ายผู้ก่อเหตุและผู้เสียหายได้เคยมีการเจรจากันโดยฝ่ายผู้เสียหายต้องการ 20 ล้านบาทแต่ยังไม่ได้รับคำตอบจากฝ่ายผู้ก่อเหตุซึ่งจากนั้นคงต้องให้มีการดำเนินการไปทั้งคดีอาญาและคดีแพ่งไปพร้อมๆกัน หากตกลงกันได้คาดว่าอัตราโทษก็น่าจะลดลงบ้างโดยทางฝ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจยืนยันว่าจะสามารถส่งสำนวนฟ้องได้ในต้นเดือนสิงหาคมนี้
เคสนี้เนี่ย เบื้องต้นเนี่ยมันมีการเจรจากันเนาะเราว่า คือมันไม่ได้แบบตั้งใจว่ามายิงเลย คือเคสเนี่ยมันลักษณะเหมือนว่า
ครั้งแรก
ขึ้นไม่ได้ เลยข้างบนทางนี้ก็เลยขึ้นมาแทน
ใช่ค่ะ
คนที่เขา
หลักการนะ
มาดูแล
คนเราอะเพราะว่าการยิงคนคนหนึ่งเนี่ย ในกลางตลาดแท้ๆอย่างเงี้ย ถ้าผมไปยิงลูกเขาบ้างเขาจะนึกไงประมาณนี้ผมเลยคิดว่าเรื่องนี้ผมเลยแบบ
ได้มีการพูดคุยโต้แย้งมีการโทรศัพท์มาแจ้ง191ในเรื่องของ ขอความช่วยเหลือนะครับทั้ง ที่เราไปเก็บมาตอนแรกเราเก็บ เราตรงนั้นมันกลางวันแล้วในตลาดนะครับนะก็
ทำบุญ100 วันเนี่ยคดียังไม่คืบหน้าตรงไหนเลยถึงไหนเลยคะ
คดีนี้ใกล้จะสรุปก็คิดว่าน่าจะสรุปประมาณต้นเดือนสิงหาอย่างที่บอกมันมีประเด็นในเรื่องการติดขัดในเรื่องของรถซึ่งรถเนี่ย โดยปกติวิสัยเนี่ยคือถ้าเป็นเจ้าของโดยตรงเลยเนี่ยปกติเข้ามา
ฝ่ายผู้ต้องหาก็คือผู้ต้องหา
เรายังอยากให้นะเรายังสงสารทางนี้เลยนะเพราะว่าทางนี้เข้ามา
อยู่แล้วถูกต้องดังนั้นคำว่าใครเป็นโจทก์ไม่ใช่ศาล
อันนี้ก็คืออันนี้จะมา
เพียงแต่ว่าจะเป็นโจทก์ตามกฎหมายไหมเนี่ยก็ต้องมาดูว่าเป็นพ่อแม่ตาม
ใบตามสูติบัตร
ครับขอบคุณครับ
เป็นรถส่งน้ำครับ
ช่วงนี้
โดนยิงแล้วก็น่าจะวิ่งไป
ลูกขายน้ำส่ง หมดสติ ถูกต้อง
ครับน้ำส่งแล้วคนหนึ่ง
ผู้บาดเจ็บสอง นะ มีการสองรายนะครับ
เดี๋ยวตรงเสาเลยนะ ไม่เจ็บกี่ราย
โดน เรียกว่าที่อู่โดนยิงไอ้ที่ตรงร้านล้างรถ
มีสองคนไอ้คนเนี้ย โดนสองนัด
น้ำ ไอ้นี่ก็โดนเหรอ
ก็เนี่ยมันจะมาขึ้น
ไม่เอาตาย
จะต่อแล้วจะวิ่งเข้ารถวิ่งเข้ามามันมาไม่ได้
แสดงว่ารถ
คนส่งน้ำ
รถอะไร แล้วมันถึงไป
เดี๋ยวคนเหยียบเนี่ย
ตอนเขายิงกันปะ
อ้วนไอ้อ้วน
ยิงแล้ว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 วิ่งแล้ว
เนี่ยคนโดนยิงเนี่ย
ทะเบียนมี 68
คนโดนยิงเนี่ยใช่ป่ะ
อันนี้เป็น
ใช่
เสื้อขาว
ไอ้คนโดนยิงเนี่ย
อันนี้60ฮะ ทรงใช่ แต่คน
มันคุยกัน
เขาบอก
แต่ประเด็นคือ ทางคุณพ่อคุณแม่ผู้เสียหายเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาจดทะเบียนหย่ากันแต่ก็ยังเป็นถือว่าเป็นผู้เสียหายตามปวิอาญามาตรา5วงเล็บ2อยู่ ซึ่งทางพนักงานสอบสวนก็ ดำเนินคดี เป็นไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา288 289นะครับ288 289ก็โทษสูงสุดก็ประหารชีวิตนะฮะประหารชีวิตแล้วตอนนี้ก็ให้ประกันตัวไป อยู่ในระยะเวลา6 เดือนเขามองว่าพฤติการเนี่ย ไม่หลบหนีนะครับแต่ผมก็ได้เตือนไปเอาไว้ว่าก็ต้องดูดีๆว่ามีการที่จะ เขาเรียกว่าอะไรเรียกมาทุก2 สัปดาห์หรือเรียกมาทุก1 สัปดาห์ในการที่จะมารายงานตัวเพราะว่าอัตราโทษสูงด้วยกันนะฮะอัตราโทษสูงด้วยกันก็กลัวว่า เกรงว่าผู้ต้องหาเนี่ยจะหลบหนี แล้วก็ทาง ตอนนี้อยู่ระหว่างว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาติดใจ กับ อาจจะเป็นผู้ถูกกล่าวหาอีกคนหนึ่งก็คือผู้หญิงที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเป็นดุลพินิจของคุณพ่อคุณแม่เขาว่า จะเอาเรื่องหรือเปล่า นะฮะถ้าจะเอาเรื่องก็สามารถเอาเรื่องได้นะฮะ ก็คือสามารถดำเนินคดีเพิ่มได้แต่ส่วนจะแจ้งข้อกล่าวหาได้ไหมก็ขึ้นอยู่กับพนักงานสอบสวนกับพฤติการของเหตุนะฮะ แล้วอีกส่วนหนึ่งคือส่วนทางแพ่งเขามีการเจรจากับผู้เสียหายกับจำเลย แต่ยังไม่จบนะฮะยังไม่จบเพราะว่าทางฝ่ายโจทก์เนี่ยผู้เสียหายเนี่ยเขาต้องการค่าเสียหายเนี่ยประมาณ20 ล้าน แล้วในส่วนของ จำเลยเนี่ยเขา ก็ยังไม่ได้รับข้อเสนอตรงจุดนี้ก็เกรงว่าคิดว่าคดีทั้งคดีแพ่งและคดีอาญาเนี่ยก็น่าจะเดินไปพร้อมๆกันก็ยังไม่แน่ใจว่าจะตกลงกันได้ แต่การตกลงกันได้ก็ไม่ได้หมายความว่า อัตราโทษทางอาญาเนี่ยมันจะลดลงนะฮะเพราะว่าอันนี้เป็นคดี ฆ่าคนตาย ซึ่ง เวลาลงก็ต้องลงเยอะอยู่แล้วนะฮะลงเยอะอยู่แล้ว
ค่ะคุณผู้ชมคะรายละเอียดทั้งหมดของข่าว WG Cable ลพบุรีนะคะ ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะที่ให้การสนับสนุนช่วงเวลาข่าวด้วยดีเสมอมาค่ะ มีคำกลอนส่งท้ายรายการของเราในวันนี้นะคะ สักวาเออหนอเจ้ากอไผ่ ลำไม้ใหญ่ลู่ลมไม่ล้มศูนย์รู้เก็บน้ำเลี้ยงหน่อรู้ก่อคุณ รู้เพิ่มพูนน้ำคมระดมแรงไผ่เจ้าเอ๋ยแกล้วกล้าสารพัด ไม่กลัวสัตว์กลัวคนกลัวฝนแล้งมีอย่างเดียวไผ่กลัวทั่วระแหงคือไผ่แว้งเป็นด้ามพระฆ่าไผ่เอง ช่วงเวลาของข่าว WG Cable ลพบุรีนะคะได้หมดเวลาลงแล้ว คุณ Narongsuk พานังกับบรรณาธิการข่าวชุติมาเกิดเอี่ยมรายงานข่าวขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะกลับมาพบกันได้ใหม่กับการรายงานข่าวในช่วงต่อไปสวัสดีค่ะ